สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม เอาครับผม มื้อนี้ก็เช่นเดิมเช่นเคยแล้วครับ อยู่กับซาเล้ง อยู่กับรถเข็นหญ้ายู้หญ้าครับ ชีวิตช่างครับผม นั่นก็บ่ทันได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งครับ นะครับ บอกพี่น้องว่ารถยู้หญ้าคันนี้มันเป็นแบบขอบใหม่ ยางใหม่เลยครับ ราคาอยู่ 1,200 ครับ ถ้าเป็นขอบเก่า เก่านะครับ นี่นะครับ ซาเล้งสวยๆ ครับ มีลูกค้ามาเอา เดี๋ยวคุยกับลูกค้ากันนะพี่น้อง แป๊บหนึ่งครับ มีสามคันครับผม เอาครับผม ว่าลูกค้ามาเอารถยู้หญ้านะครับ จากสามคันเหลือสองคันครับผม บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ ถ้ารถยู้หญ้าแบบนี้กะเดี๋ยวผมไปถ่ายรถยู้หญ้าให้เบิ่งครับ อธิบายให้ฟังก่อน ก็ตามรูปตามส่วนนะครับ คันใหญ่เติบอยู่เด้อครับ เพียงแต่แค่ว่าคันนี้ที่เป็น 1,200 ขอบแตกต่างกันอยู่ขอบครับ มันเป็นขอบใหม่ยางใหม่ครับ แต่คันนี้ 1,100 ที่เป็นขอบเก่าผมพ่นสีเด้อครับนี่ สิเป็นขอบเก่ายางใหม่ แต่อันนี้ขาย 1,100 คันนี้ขาย 1,100 คันนี้ขาย 1,200 นะครับพี่น้อง อันนี้ลูกค้าปลายฤดูกาลกำลังนั่นครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะ ปัจจุบันมื้อนี้วันที่ 27 เหลือนำผมอยู่สองคัน เหลือคัน 1,100 กับ 1,200 ครับผม ซาเล้งก็เหลืออยู่คันหนึ่งครับ นี่ครับ ซาเล้งคันนี้ก็ 4,800 พร้อมติดตั้งครับผม ถ้าขายปล่อยก็ 4,000 ครับ ขายปล่อย 4,200 ครับเนี่ยครับ ความกว้างความยาว เหล็กหนาเหล็กบางประมาณนี้ครับ สำหรับผู้พี่น้องเบิ่งใหม่ก็หม่องใช้งานมันจากเหล็กตัวนี้ไปฮอดเหล็กตัวท้ายนั่น มันสิเมตร 10 เด้อครับ ความกว้างตัวนี้มาหาตัวนี้ มาหาตัวนี้นะครับ 57 ครึ่งครับ แต่ความกว้างรวมเบิดนั่น มันจะเป็นเทิงดาก เทิงดากไว้จั่งซั้นนะครับเนี่ย มันเป็นเมตร 30 คูณ 90 เบิดๆ นี่มันนี่ 90 หม่องนั่งมัน 26 27 เซนนี่นะครับพี่น้อง สัดส่วนก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ถ้าผู้ใดบ่เคยเห็น อันนี้มันอยู่นี่มันเป็นขอบเก่าเลยครับ ขอบเก่ายางใหม่ โช้คคู่เหลืองนี่ใหม่ โช้คเดี่ยวนี่เก่า เฟรมใหญ่นะครับ ติดไฟเรียบร้อยครับผม อันนี้ไฟผมบ่ทันได้ติดให้นะครับพี่น้อง นี่ครับ สินค้าผมยังเหลืออยู่ส่ำนี้นะครับ ผมก็ขึ้นใหม่อยู่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ยากแน่ หานั่นแน่นี่แน่ครับ มันเป็นช่างบ้านๆ บ่ได้เป็นมืออาชีพ มันหลายอย่างหลายแนวครับพี่น้อง ต้องเข้าใจผมจักหน่อย เพราะว่าผมก็ซี้ล่ะครับ หาหญ้าให้งัวให้ควาย มันช่างบ้านๆ เนาะครับพี่น้อง บ่ได้แบบนั้นนะครับ นี่ครับ สภาพซาเล้งราคาก็ประมาณนี้นะครับ ครับผม ซาเล้ง 4,800 พร้อมติดตั้ง ถ้าขายปล่อย 4,200 รถโยกหญ้า ถ้าขอบใหม่ยางใหม่ 1,200 ขอบเก่ายางใหม่ 1,100 ถ้าลางเทื่อมันก็บ่มี ต้องให้พี่น้องได้สั่งเด้อครับผม บ้านใกล้เรือนเคียงครับ ผมบ่ได้ไปส่งเด้อครับ บ่ได้ไปส่ง บ่ได้ส่งตามนั้นเด้อครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากได้ก็คือมาเอาเองก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็หลายอย่างช่องทางก็บ่ทันได้ติดต่ออิหยัง สิส่งไปจั่งใดมันจั่งใดครับ บ่ทันได้ศึกษาครับ มันยากหลายอย่างเด้อครับพี่น้อง นี่นะครับผม เอา คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ มีสินค้าไว้จะขายส่ำนี้แหละครับ ผู้ใดอยากได้เห็นคลิปใหม่ ผมอยู่ตำบลบ้านคู อำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ใกล้เขตสองห้อง ใกล้เขต กม.0 พุทไธสงครับผม เบอร์โทรก็ 0982291046 นะครับพี่น้อง โทรมาถามผมเบิ่งครับ มีบ่ มีของอยู่บ่ หรือบ่มี หรือสั่งผมไว้ก็ได้ครับผม เอา คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ บ่าว ตจ นะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ